Test กันแบบนี้ test ให้สะใจไปเลยครับ เอาแบบยาวๆไปเลย สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มาทำการทดสอบนะครับ เครื่อง KRM 250GS นะครับของแบรนด์ Kovet เขานะครับ ว่านะครับเชื่อมต่อเนื่องนานๆเนี่ยเครื่องจะตัดไหมครับ ผมทำการทดสอบนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปแล้วประมาณ 30 นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับเชื่อมแบบต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยังสามารถทำงานได้ต่อลวดม้วนจะหมดแล้วนะครับเนาะอัดกันยาวๆเลยนะครับม้วนขนาด 15 กิโลอัดเชื่อมต่อเนื่องที่ 30 นาทีนะครับ
Oh my God.
เครื่องก็ยังสามารถทำงานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องตัวนี้ รับรองเลยนะครับว่าสามารถใช้งานได้จริงและทนทานจริง ๆ ครับ เครื่องไม่ตัดหรือไม่ขึ้นไฟ OC ถ้าเพื่อนๆท่านใดหรือช่างเชื่อมคนไหนสนใจนะครับ สามารถกดตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะครับ รับรองว่าเครื่องรุ่นนี้ถูกใจช่างเชื่อมแน่นอน